耳で世界はもしもそだとしたら。
โยโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะก็ยินดีต้อนรับสู่ Channel Blue Fire Gamer นะตอนนี้เราก็อยู่กับ Serve Life Boss SG หรือว่า Serve Hunger Game นะครับ ก็ใน part นี้นะครับเราก็จะมาเล่น Hunger Game กันละกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นกันตั้งนานแล้วนะฮะก็มาเล่นกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็น้องๆก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของแถบด้านล่างนะก็ไปแต่งเล่นนิดนึง <laughs> แต่งเล่นจะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะโอ้โห โอเคครับ ก็ โอ้โหมาเปิดรายการคนเดียวรู้สึกว่า เหงาเว้ยแต่ช่างมันนะครับแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับมาโอเคสะดุ้ง <laughs> โอเคงั้นก็ไป ได้เวลาเลยครับก็ที่จริงแล้วผมต้องวันนี้ผมต้องถ่ายเซิร์ฟ Let's Play ใช่ไหมฮะแต่ว่า พอดีว่าเซิร์ฟ Let's Play นะยังสร้างกะจะสร้างฟาร์มไข่นะที่น้องๆมาคอมเมนต์กันนะครับก็เลยผมขอเวลายื่นเวลาอีกนิดนึงนะครับก็คือแจกแน่นอนครับแจกแน่นอนแจกแน่นอนมันต้องโอ้ไม่ใช่นะครับ โอเคครับงั้นก็ไปเริ่มเลยแล้วกัน ประมาณ2เกมแล้วค่อยเลิกแล้วกันนะอุ๊ย เน็ตบ้านผมเป็นอะไรก็ไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เน็ตมันไม่ค่อยแรงนะ แต่ช่างหัวมันเป็นไรนะเล่นได้ก็ดีแล้วโอเค เลือกห้อง ทำไมแขนผมไม่ขยับวะแป๊บนึงอ๋อก็ปรับอะไรนี่วะ อ๋อเนี่ย จอยห้องนี้โอเค30 วิเริ่มเร็วไปไหม โอเคเดี๋ยวเราทักคนไทยหน่อยครับ ดีไทย ไม่มีใครทักตอบช่างของมันนะครับเจ้าน้องคงจะเห็น skin แปลกๆนะครับก็ ลองแต่งเล่นนะฮะแต่ก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ว่าจะกลายเป็น skin ส่วนตัวนะไม่ใช่นะ อะไรเนี่ยไม่หรอกตอนนั้นไม่ได้ที่จะฆ่านายอ๋ออันนั้นมันโอเคจะเริ่มเกมแล้วไปเลยเอ้ยชิบ กอง ดับ โอเคโดนเสร็จแล้วก็ไป ไปเอ้ยโอ้โหของ ช่างมัน อีกกี่นาทีอีก5 นาทีเริ่มเหรอ F I F เอ้ยคนไม่ใส่ถุงไม่ใส่เสื้อเอาคนนี้ว่าคนไทยมาใครก็ไม่รู้นะคนไทยก็ขอโทษนะ เกมนี้มันต้องฆ่ากันนะครับบอกตรง โอเคโอ้ย โอ้ยมันหลบหลีกไม่ใช่หรอกเมื่อกี้มันนี่ฟาดเกินแล้วมันอยู่ดีมุดดินเฉยเลยนะน่าทางจะเห็นกันนะเมื่อกี้ อย่างนี้ ไอ้191มึงเบอร์ตำรวจปะเนี่ย เอ้ยไม่ต้องมาไม่ต้อง เราโหดอะโอ้โห ยังไม่ตายโอ้ยมีคนฆ่าไปแล้วคนหนึ่งฮะ ไอ้คนไทยโดนฆ่าดิ เดี๋ยวคนเนี่ยจะเป็นคนรายต่อไปนะแป๊บนึง แล้วก็มีคนจมน้ำตายอุ้ยมีขวานเนี่ยมาดิมีขวานก็มา มีขวานก็มา โอเคจบชีวิตไปซะ <laughs> เฮ้ย โอเค ใส่ไปแล้วนะเมื่อกี้นะแต่ว่ามันหายเจอฟ็อกซี่ใช่ฟ็อกซี่เปล่าไม่ใช่ แรบบิทเปล่า อ๋อมา เยอะไส้โอ้โหฟับแล้วหนึ่งนัด เสร็จ หาไม่เจอดิหาไม่เจอดิกูหามึงไม่เจอเหมือนกันแหละไม่ต้องว่าโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ย จะตายแล้วจะตายโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งนัดเรียบร้อยรอด โอ้ยเฉียดตายครับเฉียดตายครับ แต่ว่าเราต้องรอดเป็นคนสุดท้ายได้นะก็คือ ก็เคยบอกไปนะว่าเกมนี้นะเป็นเกมที่ ดูว่าใครจะเป็นคนอยู่รอดใน deathmatch นะฮะคือเราไม่ต้องฆ่าใครก็ได้นะฮะก็แค่ร้อยเวลาหมดแล้วไปเจอกันตรงกลางให้ได้นะครับแล้วก็ติดอันดับนะฮะถุยนะครับนอกจากว่ามึงจะรอดจากตรงกลางได้นะ เฮ้ยโอ้พอดีพอดีพอดีไอ้แกมานี่ ไม่ได้มาเล่นเกมตั้งนานฮะ เร็ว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 เฮ้ยมันพยายามกระโดดหนี อ๋อจมน้ำเสร็จ เฮ้ยไม่เสร็จละ โอ้ยเสร็จไหมเสร็จไหม จมน้ำหมดโอ้ยมันจะฟาดด้วยไก่เยอะมาดิไก่ก็ไก่มา โอ้ย เอาเว้ยมันหายโอ้ยอยู่นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยหายใจไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันต้องจมน้ำตายแน่รอก่อน เสร็จเสร็จ <laughs> สมน้ำหน้าไหนไม่รอดแล้วมึง โอเคครับโอ้ชื่อขึ้นโอเค โอเค เหมือนจะเน็ตไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็ฆ่าใครได้ดีนะ โอเคตอนนี้มีคนไทยเหลือ3แต่มั้ง โอเค ไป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  เฮ้ยเจอคนไทยคนหนึ่งฮะเฮ้ยธนูโอเคแหลมเลิศ แต่มันก็ยิงไม่ค่อยได้ไม่ใช่เหรอวะ ช่างมันนะ เฮ้ยไปทำอะไรข้างบนวะน่ะ มีลูกธนูไหมเนี่ยถ้ามีจะได้สอยลงมา โอ้ไม่ต้องสอยแล้วมันมาแล้วมาให้เราฟันแล้ว มานี่ไอ้แก โอ้ยต่อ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 ยโอ้ยตก เกือบ น้องไอ้นี่เริ่มฉลาดเว้ยเอ้ยแต่มันจะเอากล่องนี่ว่ะ อยากได้ธนูมากเลยตอนเนี้ย ตีมันตกอะ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ โอกาสนี้โอกาสนี้แหละโอกาสนี้ตีมันตกเลย นี่แหละเรียบร้อย โอเคครับชุดเกราะเหล็กเต็มตัวพร้อมบุก <laughs> เราของเมลแล้วตอนนี้เหลือ10 player นะครับ10 player นะครับยังเหลือรอด ไหนดูดิ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเตรียมดาบอะไรนิดนึง มีชุดเกราะดีไหมก็ครบแล้วเนาะโอเค เก็บอาหารด้วยดีกว่า เอาแล้วช่องนี้ไว้ผมไว้ทำอะไรเนี่ย What the fuck ต้องทิ้งของที่ไม่จำเป็นใช่ไหม เอามา เอา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยช่างแม่งโอเคครับไปเลยตรงกลางแล้วตรงกลางเอ้ยตรงกลางมี2คนนี่หว่า น่าจะเป็นคนไทยนะแต่ว่าเราไม่เอาดีกว่านะกลัวตายกลัวตาย แต่เราซอบๆไปทางอื่นแล้วกัน หาฆ่าคนที่มันกระจอกก่อนแล้วกันนะฮะแล้วค่อยไปถึงเดธแมปแล้วค่อยเริ่มนะ เฮ้ยชิป ชิปชิปชิปมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหนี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 กลยุทธ์กลยุทธ์ กลยุทธ์หันหลังแป๊บนึงโอเคมันกลับไปแล้วฮะโอเคเจอคนหนึ่งโอเค มาไอ้แก โอ้ยไอ้แกโอ้ยแกโอ้ยดักขวาไดมอนด์ โอ้ย มาชุดก่อนเหล็กเหมือนกันมาโอ้ยมันเล่นไฟ มันต้องแข่งกับเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่โอ้ลีเชียดแต่มันก็ตายไม่ใช่เหรอใช่ปะ เอ้ยจะตายปะวะ ไม่ แต่ผมก็ติดอันดับปะวะ ผมแป๊บนึงนะขอดูก่อนนะ ผมเป็นคนที่8นะไอ้คนที่9มั้ง นะครับติดอันดับไม่ได้ติดนะฮะ โอ้ยไม่น่าเชื่อนะเราก็ไม่ได้ชนะนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่ออีกตาแล้วกันนะนี่กี่นาทีนะ โอเคครับ ขอเปลี่ยนเพลงนิดนึง ก็น้องๆจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยพูดใช่ไหมในคลิปนี้ก็เป็นเพราะว่าฟังเพลงไปด้วยนะก็เลยเสียงเพลงมันขัดนะมันก็เลยพูดไม่ค่อยได้นะครับถ้ามันต้องฟังเพลงนะฟังเพลงแล้วมันแบบได้ลมดีฮะก็เลยฟังไปเลยโอเคเข้าใจนะ โอเคแต่น้องๆได้ยินไหมไม่ได้ยินหรอก โอเคครับ หาอีกห้องนึงเอ้ยอย่ามุงดิเฮ้ยกูถ่ายนะถุยไม่ใช่นะครับ เฮ้ยถอยดิเฮ้ยมองเอ้ยเขียนอะไรอะ VIP อ่ะโอเคเข้าแล้ว ช่างมันนะถือว่าเราไม่ได้เห็นอะไรทั้งสิ้นนะ โอเคครับมีคนไทยไหมอะ จะได้ฆ่าก่อนเลยถุยไม่ใช่นะเดี๋ยวกูโดนประนาม โอเคครับ มีแค่นี้เหรอโอ้มีคนได้ VIP ฮะผมไม่ได้เลย มาแล้วคนหนึ่ง OP ทำไมต้องตั้งชื่อว่า OP นะไอคนนั้น อันนี้ใครทักเนี่ย อาร์ต ใครอาร์ตวะ ใครทักวะคนนี้ปะ ใครอาร์ตครับ ใครคืออาร์ต <laughs> ว่าไปนั่นนะไอคนที่ชื่ออาร์ตก็ไม่ตอบนะครับ ว่าไปนั่นนะ เคปเริ่มมากันเต็มแล้ว โอเคเร็วเร็ว เร็วด่วนวิกแมน อะไรเนี่ยไอโอ้โหไม่คำหยาบนะครับ ไม่ โอเคนะไม่ต้องพูดนะ โอ้โห คนไทยดีแบบ จิตใจต่ำช้าถุยกูก็คนไทยเนี่ยสัตว์ไม่ใช่นะโอ้สุดยอดมาก ผมว่าคนนี้ท่าทางจะเป็นคนนักเลงนะครับไอ้ใครสักอย่างนะ อย่าไปยุ่งอะไรกับมันแล้วกันนะครับฆ่ามันให้ตายกันแล้วกันจบง่ายๆโอ้โห กูจะโดนมันด่าดิ จุดไปแล้วกันนะไม่มีอะไรต่อไป อ่ะจุดไม่ได้ด้วย อ่ะลุยกันแล้วอ่ะลุย โอเคไปเลย เกียร์ทีเนี่ย คนไทยเข้าเยอะพอสมควรเลยเนอะ อะไรวะเนี่ยค่าอะไรเนี่ย อะไรไม่ถูกแดดก็ดำคืออะไร คืออะไร ไหนไหนดำใครตอบปะ คืออะไรแหมน อะไรเนี่ย1 2 3ผมเป็นทีมคุณอ๋ออันนี้ชื่อคนอื่นนะไม่เกี่ยวกับเรา ขี้เกียจอ่านเลยแต่ก็อ่านไปเถอะนะเพราะจะดูเวลานิดนึง ยังไม่ถึงเวลาอีกแล้วเนี่ยมีคน VIP เข้ามาอีกแล้วครับใครวะ God Ever First ใคร TOU ใครวะ ช่างหัวมันนะครับเราไม่สน เริ่มเกมยังอ่ะ ช้า อะไรไม่ถูกแดดก็ดำนี่คืออะไร งงอ่ะงงอะแดดก็อยู่นู่นนะ ไอ้จะมืดเหรอ อาจารย์ไม่มาโอเค เร็วๆดิช้า ช้า มันช้า โอ้ยช้ามาก เราไทยแต่ตั้งชื่อเต็ม อะไรเนี่ย เราไทยนะแต่เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ทุยทู วันไปเลย ขอกล่องอ่ะ โอ้ของไม่ดีเลยอ่ะ แต่ก็ได้อาวุธมาก็ถือว่าปุนหัวแล้วโอ้โหอาวุธไม้ ไม้ทั้งนั้นแต่ก็ได้ชุดเกราะมาดีๆดีพี่แกสิโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงต้องหาฆ่าคนที่มีของดีหน่อย แต่แป๊บนึงไอ้คนที่มีของดีเราจะโดนมันฆ่าเพราะว่า มันมีของดีมากกว่าไหม วางอะไรนะ ออกกลางก่อนไปหาของที่อื่นกันแล้วกันนะครับ เรายังมีชีวิตอยู่ก็มีเวลาแก้แค้นมีโอกาสแก้แค้นคนอื่นได้นะครับ โอเคโอเค เอ้ยเนี่ยกล่องจะได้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  โอ้ย ที่ต้องการของดีๆมึงไม่มาให้เนาะ ดีมากโอเคโอเคไปต่อ โอ้โหมันไปบวกกันตรงนู้นละ เอ้ยโอ้โห จะไม่โดน โอเคหนึ่งนัด หนึ่งนัดหนึ่งนัด ไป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 อย่าหนี อย่าหนีอย่าหนีเฮ้ยเฮ้ยหน้าผาอย่าอย่า เฮ้ย เราไม่ได้ทำเขานะ <laughs> เราไม่ได้ฆ่าเขานะ น้องๆก็เห็นใช่ไหมเขาถอยหลังมาตบตายเองนะผมไม่ได้ฆ่าเขานะอย่าใส่ร้ายป้ายสีผมนะผมไม่ได้ฆาตกรอย่า ผมไม่ได้ฆ่าเขานะอย่านะไม่มีใครเห็นใช่ไหมโอเคดีแล้วนะครับปิดปากไว้จุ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  โอเคโอเค โอเคครับของเริ่มแหม่มแล้ว โอเคของเริ่มเมฟแล้วโอเค มันไปบวกกันตรงนู้นละแต่ของผมไม่ได้ผมไม่ได้เลยเมื่อกี้ มันบั๊กอะเน็ตมันไม่ค่อยดีก็เป็นกันแล้วฮะ โอเคได้ละไป เอาคนนู้นละกันมีแค่คนเดียวครับรู้สึกจะไม่ค่อยมีอาวุธด้วย โอเคโอเคโอเคเราต้องแบบประกาศชื่อว่าเราเจ๋งครับเฮ้ย จิคริตเฮ้ยคนนั้น โอเคเอ้าไม่ได้ชื่อผมคิวโอเคเฮ้ยตายแล้วทีเดียวเฮ้ย โอเค คนนี้มาอุ้ยมันเร็วอะ Wi-Fi ไม่ดีโอ้ย โอ้ยเอ้ยมันใช้หมดแน่นอน ชัวร์ชัวร์ชัวร์ มันเร็วเกินแล้วมันเร็วเกินมนุษย์แล้ว ผมควรหนีนะ ผมควรที่จะหนี โอ้ย what the fuck man โอ้ยขอโทษด้วยนะครับก็เกมจะจบเร็วหน่อยนะรู้สึกว่ามันจะใช้มอดนะครับชื่อ KOOKK นะครับ ก็ขอจบคลิปเลยก็แล้วกันนะครับก็เสียเวลามาประมาณ13นาทีเต็มและเกือบ15นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์หรือกดซับผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้านะฮะในเซิร์ฟนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้าเอ้ยบอกไปแล้วดิโอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่ออื่นหรือกด sub ผมด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายไปแล้วไม่รู้พูดซ้ำหรือพูดซ่าก็ไม่รู้แล้วบ๊ายบายแล้ว